สวัสดีจ้า วันนี้ แจ้งแล้วยายเงินมาเก็บดอกแคไป ผัดน้ำมัน เก็บดอกแคเช้าๆเลย มันสดดี ใหม่สด เก็บแล้วก็ไปเข้าครัว ผัดน้ำมันจิ้มน้ำพริก ใหม่ๆสดๆ สดๆจากต้น จะมีรสชาติดีมาก หวาน เขาเรียกว่าไปซั่วน้ำมัน ให้มันสุกแล้วก็ไปกินน้ำพริก สับมะม่วงใส่น้ำพริกซะ เข้ากัน น้ำพริกมะม่วงสับ พริกสดปลาร้า ดอกแคไปจิ้มน้ำพริก แกงส้มก็อร่อย ต้นเล็กๆเนี่ยได้กิน หลายรุ่น เก็บวันเว้นวันก็ได้ดอกแค ดอกแคดกดก เนี่ย ดอกแคดก ดอกแคดอดก เต็มเลย ปลูกต้นเดียวก็ กินไม่ทันแล้ว ไม่ต้องปลูกเยอะถ้าปลูกไม่กิน แคดอ ต้นเล็กๆก็มีดอกให้กินแล้ว ปลูกง่าย ดอกแคพันเตี้ย ใหม่ๆสดๆ เนี่ยเขาจะอยู่อย่างเงี้ย เป็นพวง เป็นพวง แป๊บเดียวเต็มถ้วย จะเก็บให้หมดเลย เอาไปผัดน้ำมันแล้วมันจะยุบ เป็นนาบน้ำมัน เป็นเนื้อน้ำมันร้อนๆ เหมือนทำผักบุ้งไฟแดง ต้นยังสูง ยังไม่พ้นหัวยายเงินเลย ดอกแคดอ ปลูกแป๊บเดียวก็มีดอกให้กิน ล้นถ้วยแล้ว ให้หมด อากาศตอนเช้าๆ ใหม่ๆ จากต้นเลย แล้วก็เอาไปทำอาหาร รสชาติก็จะอร่อย หวาน ใหม่ๆ สดๆ จากสวน ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นผักชนิดไหน ถ้าใหม่ๆ สดๆ จากสวนแล้วจะอร่อยหวาน นี่ ได้หนึ่งถ้วยใหญ่ๆ อย่างนั้นก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ บรรยากาศตอนเช้าๆ ต้นดอกแค